เสร็จแล้วนะคะนำหมอนประคบมาประคบลงบริเวณแผ่นดินของเครื่องมือได้เลย
อันนี้คือแผ่นดินไหวเครื่องวัดแผ่นดินไหว เราก็จะไปติดบนผนังก่อนเครื่องวัดว่าจะแผ่นดินไหว ถึงทำยังไง เป็นยังไง เสียหายขนาดไหน ข้อมูล ผ่านอินเทอร์เน็ต เขย่าได้ เลื่อน
อ๋อมันก็เกิด การเป็นเครื่องสูงใช่ไหมครับ
อ่าใช่ เอ๊ะ
ไม่ดี ทำอะไรที่จะทำไม่ดีไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีมันจะ
อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชัน screening โรคพาร์กินสัน ก็คือโรคพาร์กินสันเนี่ยจะเป็นโรคที่มีอาการสั่นเกิดจากการที่สมองเนี่ยขาดโดปามีนทำให้เกิดอาการสั่นมันสั่นได้ทั้งมือแขนแล้วก็ทั่วร่างกายได้เลย ทีเนี้ยพี่อะทำแอปพลิเคชันเพื่อ screening โรคพาร์กินสันก่อนที่จะไปพบแพทย์เพราะว่าการพบแพทย์แต่ละครั้งอะต้องใช้เวลานานแล้วก็แบบโรงพยาบาลมัน เขียนยืดอะไรพวกนี้เราก็เลย screening ก่อน ซึ่งแอปอาจจะพัฒนามาจากการ แผ่น test ของหมอที่แบบต้องเข้าไปโรงพยาบาลแล้วพบแพทย์แล้วแพทย์ให้ทำแบบนี้เป็นแบบทดสอบก่อน ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีหน้ากรอกข้อมูลเป็นรูป Archimedes Spiral ที่พัฒนามาจากตรงนี้ แล้วก็มี vertical line คือเส้นแนวตรง แล้วก็ horizontal line เป็นเส้นแนวนอน มีตัวอักษรภาษาไทยทั้งตัวที่ง่ายและตัวที่ยาก แล้วก็มีรูปแบบประโยค ส่วนหน้าสุดท้ายของแอปเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเราเนี่ยมีอาการสั่นที่บ่งถึงโรคพาร์กินสันไหม อันนี้จะเป็นตัวแอป ก็คือสามารถเล่นได้ ลองเขียนดูได้อ่ะ ให้กรอกชื่อ อันนี้เป็นอายุ อันนี้จะเป็นหน้าตัวอย่าง เดี๋ยวจริงๆในแอปอาจจะมีให้เขียนทั้งมือซ้ายและมือขวา แต่อันนี้ให้เขียนมือขวาอย่างเดียวเริ่มจากจุด เขียนระหว่างเส้นไปถึงจุดสุดท้าย ม้วนไปเลย ใช่ อันนี้จะเป็นเส้นตรงแนวตั้ง
ก็คือตรง
ใช่ไล่จากจุดไปเลย
เบี้ยวแล้วเบี้ยวแล้ว เออเบี้ยวแล้วแต่มือกูไม่นิ่ง
เป็นไรลองเขียนไปเลย อันนี้เป็นเส้นแนวนอน อันนี้ตัวที่ยากขึ้น
ไปดู
อันเนี้ยที่ให้เขียนตัวอักษรทั้งแบบที่ง่ายแล้วก็อันนี้คือทอนมณโฑน่ะ
อ๋อเออ
ที่เขียนที่ง่ายที่ยากอ่ะเพราะว่าจะดูว่าแบบการเขียนตัวอักษรที่ไม่ค่อยคุ้นชินอ่ะมันทำให้เกิดอาการสั่นหรือเปล่าประมาณนี้
เดี๋ยวเขียนผิด เออกูกูขอโทษครับ
อันนี้เป็นรูปประโยคเขียนประโยคด้านบนตรงข้างล่าง อันนี้จะใช้เพื่อดูว่าเวลาเราเขียนอะตัวอักษรจะมีขนาดเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นหรือเปล่า อันนี้หน้าสุดท้ายก็จะเป็นการบอกว่าเราเนี่ยมีการสั่นที่บอกถึงโรคพาร์กินสันหรือไม่ เพราะว่าเหมือนถ้าแอปบอกว่ามีการสั่นเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปพบแพทย์ต่อไปค่ะ